หลายคนทำแล้วเห็นผลดีมากๆ สูตรน้ำต้มมะนาว ดื่มช่วยลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม หลายคนเริ่มต้นวันด้วยการดื่มกาแฟร้อน บางคนชื่นชอบการดื่มเครื่องดื่มเย็นๆที่ผสมโซดา แต่เครื่องดื่มเหล่านี้สร้างปัญหาอย่างร้ายแรงให้สุขภาพของเรา ด้วยเหตุนี้เราจึงอยากแนะนำพวกเขาให้หันมาดื่มเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ โดยการนำมะนาวไปต้ม เครื่องดื่มชนิดนี้มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่สูงมาก และยังช่วยลดแบคทีเรีย ล้างพิษในร่างกาย และช่วยให้พลังงานกับเราได้อีกเช่นกัน มะนาวต้ม มีประโยชน์มากมาย เครื่องดื่มนี้จะช่วยให้เร่งการเผาผลาญไขมัน และลดน้ำหนักอย่างเป็นธรรมชาติ อีกทั้งยังช่วยทำความสะอาดให้กับร่างกาย และช่วยกำจัดสารพิษ ตอนนี้เราจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีทำเครื่องดื่มสูตรนี้ สิ่งที่ต้องเตรียม ขิงขนาดหนึ่งนิ้ว มะนาวห้าลูก กระเทียม สี่ถึงห้า กลีบ น้ำแร่สองลิตร วิธีทำและการใช้งาน ขั้นตอนแรก ให้หั่นมะนาวออกครึ่งลูก โดยไม่ต้องปอกเปลือก และบีบเอาน้ำมะนาวออกให้หมด และเก็บเปลือกมะนาวพักไว้ เพื่อนำมาใช้ภายหลัง จากนั้นให้ปอกเปลือกกลีบกระเทียม และใส่ลงไปในเครื่องปั่นพร้อมน้ำมะนาว ตามด้วยขิงที่ปอกเปลือกอย่างเรียบร้อย และปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนำน้ำสองลิตรใส่ลงในหม้อ และนำไปต้มกับเปลือกมะนาวที่เก็บไว้ เมื่อน้ำเดือด ให้ใส่ส่วนผสมที่ปั่นไว้ลงไป และเคี่ยวทิ้งไว้อีกสักพัก และปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่ ปิดฝาเก็บให้เรียบร้อย ควรดื่มส่วนผสมนี้ก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้ว เพราะน้ำมะนาวทำหน้าที่คล้ายน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร มันจะไปช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำดี ซึ่งส่งผลให้ระบบทางเดินอาหารถูกกระตุ้น อีกทั้ง น้ำมะนาวยังช่วยบรรเทา และช่วยเพิ่มระบบการย่อยให้ดีขึ้น เป็นผลให้น้ำหนักของเราลดลงอย่างรวดเร็ว และเป็นธรรมชาติ เริ่มต้นดื่มเครื่องดื่มนี้ทุกวัน และแจ้งให้เราทราบถึงผลลัพธ์ที่ได้ หากคุณชอบสูตรนี้ อย่าลืมกดแชร์และแบ่งปัน ที่มา รักสุขภาพ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ